เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mount and Blade Bannerlord สอง นะครับ วันนี้ผมจะมีไกด์มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับ Role นะครับ ก็คือเอ่อ นโยบายในตระกูลนะครับ ว่าให้ เอ่อทั้งตัวเราแล้วก็คนที่อยู่ในสังกัดตระกูลของเราเนี่ย นะครับ ใช้ Role ไหนที่จะเหมาะสมกับเขา แล้ว Role เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ไปติดตามรับชมกันในไกด์นี้เลยครับผม นะครับ เริ่มแรกก่อนเลยครับผมให้เรากด L นะครับ เข้ามาในหน้าตระกูลของเรานะครับ หน้าตระกูลของเราเนี่ยมันจะเป็นหน้านี้ครับ มีทั้ง Member Party นะครับ Fief แล้วก็ Other นะครับ มันจะมีเมนูทั้งหมดตรงนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหมวดของ Clan Role ตรงนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับ การ ใช้นะครับ หมวดตรงนี้ให้ทั้งตัวเราแล้วก็สมาชิกในตระกูลของเรานะครับ ประโยชน์ของ Clan Role เนี่ยหมายถึงว่าตัวละครนั้นๆจะเรียนรู้นะครับ skill ที่เรากำหนดเข้าไปเนี่ยเร็วขึ้น นะครับ หนึ่ง สองนะครับจะใช้จากประโยชน์จาก skill ที่เราได้กำหนดเข้าไปหรือ Role ที่เรากำหนดเข้าไปเนี่ย ได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ใน clan Role เนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับ อันที่หนึ่งครับครับ none นะครับ อันนี้คือไม่ใส่นะครับไม่มีนะครับ อันที่สองนะครับ scout scout เนี่ยนะครับจะเชื่อมโยงกับ skill วันนี้ครับ scouting นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปจ้างสหายหรือว่า เพื่อนๆของเราที่อยู่ในตามโรงเหล้านะครับ ตาม tavern อย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆไปจ้างนะครับ จะเอามาใช้ skill scout นะครับสำหรับกองทัพก็คือคนในกองทัพของเราเนี่ยให้เพื่อนๆจ้างนะครับ หรือหาสหายคนที่มี skill scouting ตรงนี้สูงๆนะครับ แล้วกำหนด Role ตรงนี้ให้เขาเป็น scout นะครับ เขาจะเรียนรู้ตรงนี้เร็วมากกว่าใครที่สุดนะครับ และจะได้ใช้ประโยชน์จาก skill scout ตรงนี้มากที่สุด อย่างเช่นในกองทัพของผมก็จะเป็นคนนี้ครับ นะครับว่าจะมี skill scout หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ และกำหนด Role scout ให้เขานะครับ skill นี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการสะกดรอยนะครับ การดูขนาดของกองทัพก็คือพวกลูกศรต่างๆ ที่อยู่บนพื้นดินนะครับ ว่าผ่านไปเท่าไหร่แล้ว ขนาดปาร์ตี้เท่าไหร่ในกรณีที่เราจะสะกด รอยนะครับ พวกทัพใหญ่ๆ หรือทัพศัตรู นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเรื่องของการมองเห็นใน map ให้กว้างขึ้นด้วยนะครับ เห็นก่อนเราอาจจะได้หนีก่อนหรือไล่ทันก่อนนะครับ นี่คือประโยชน์ของ Role scout นะครับ เราไปดู Role ต่อไปกันครับ Engineer นะครับ Engineer เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ skill การก่อสร้างนะครับ ก็คือ skill ตรงนี้นะครับ Engineering ตรงนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ เวลาเราล้อมเมืองปิดเมืองหรือว่าสร้างอะไรต่างๆนะครับ จะใช้ประโยชน์จาก skill Engineering ตรงนี้นะครับ ซึ่ง อย่างเช่นคนนี้ นะครับ จะกำหนดให้เขาใช้ Role Engineer นะครับ เพราะเขามี skill Engineering เนี่ย มากที่สุดนะครับ ประโยชน์ของนอกจากเขาจะได้เรียนรู้เร็วที่สุดแล้วนะครับ Role Engineer เนี่ยจะมี skill พิเศษในคลาสนะครับ ก็คือเวลาเราล้อมเมืองแล้วเพื่อนๆสร้างเครื่องยิงหินเนี่ย เครื่องยิงหินมันจะมีเครื่องยิงหินแบบธรรมดานะครับ กับเครื่องยิงหินที่เป็น แบบ ยิงไฟไปด้วยนะครับ ถ้ายิ่ง skill ตรงนี้สูงจะยิ่งมี option พิเศษคือสามารถยิงไฟได้ ยิงแรงขึ้นนะครับ สร้างเร็วขึ้นนะครับ จะมี option พิเศษมากมาย ซึ่งจะทำให้ตัวละครที่เพื่อนๆจ้างมาเนี่ยเรียนรู้ skill ตรงนี้ได้เร็วนะครับ และมี option พิเศษในการตีเมืองมากขึ้น นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เราจะไปดู role ต่อไปนะครับ ก็คือ Quarter Master นะครับอ่า Quarter Master เนี่ยนะครับ จะเกี่ยวข้องกับ skill Steward มากที่สุด นะครับ ตรงนี้เมื่อกำหนดให้ใครแล้วนะครับ ตัวละครนั้นจะเรียนรู้ skill Steward เร็วมากนะครับ skill Steward จะมีผลก็คือหนึ่งนะครับ เป็นพวก การ ขยายกองทัพนะครับ กองทัพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็พวก หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มค่า influence ก็คือค่าอิทธิพลให้เราอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวของการคุมทัพ การเพิ่มขนาดกองทัพ การ เพิ่มค่าอิทธิพลนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำหนด skill Quarter Master ให้ตัวไหนเนี่ย ตัวนั้นจะเรียนรู้ skill Steward เร็วนะครับ มีประโยชน์ในการบัญชาการกองทัพ และก็ขยายขนาดกองทัพได้ มากขึ้นนะครับ ในที่นี้ผมก็กำหนดให้ตัวผมเองเนี่ยเรียนรู้ skill นี้นะครับ เพราะเราตัวเราเป็นแม่ทัพ นะครับ โอเคครับ ไปดูนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็คือ Surgeon นะครับ skill นี้จะเกี่ยวข้องกับ นะครับ จะเกี่ยวข้องกับอ่า medicine นะครับ ก็คือพวกการแพทย์นะครับ การรักษานะครับ skill นี้เมื่อกำหนดให้ใครนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกกำหนดให้กับคนที่มี skill medicine หรือไปหาจ้างนะครับ สหายเนี่ยที่มี skill นี้มากๆนะครับ จะสามารถใช้ประโยชน์จากการเรียนรู้ skill medicine ได้นะครับ ประโยชน์ของ skill นี้ก็คือหนึ่งนะครับทำให้ฐานเนี่ยบาดเจ็บน้อยลง นะครับ ฐานเนี่ยบาดเจ็บน้อยลงหนึ่งนะครับ ลดการตายจาก สงครามเวลาเราการเข้าปะทะเนี่ยเปลี่ยนจากทหารตายไปเลย จะเปลี่ยนเป็นทหารบาดเจ็บ แทนนะครับ แล้วก็พวกการฟื้นฟู เอช พี ทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งทหารในกองทัพ นะครับ จะฟื้นฟู เอช พี ได้เร็วขึ้น ถ้าเพื่อนๆมีติดอยู่ในกองทัพแล้วกำหนด skill Role ตัวนี้เอาไว้นะครับ คนที่เรากำหนดไว้ก็จะเรียนรู้ skill นี้ไปสุดสายนะครับ จะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ที่เราไม่ได้กำหนด แล้วก็เขาจะใช้ประโยชน์จาก skill ที่เขามีมากที่สุดตรงนี้ได้มากที่สุด นะครับ อันนี้คือการกำหนด clan Role นะครับ ให้กับคนในตระกูลหรือคนใน เพื่อนๆของเราที่เราไปจ้างตามโรงเหล้านะครับ จะเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งในการเล่น นะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะหานะครับ สหายที่เราจะจ้างเนี่ย มาได้ skill ตรงนี้เยอะแค่ไหนนะครับ ก็ลองตามหาดูโดยการกด N นะครับ แล้วก็เข้าไปดูตรงฮีโร่นะครับ ก็จะมี บอกอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองคลิกดู นะครับ โอเคเอาละครับ วันนี้ผมได้มานะครับ อธิบายเกี่ยวกับ clan Role แล้วก็การกำหนด นะครับ Role ให้เพื่อนๆของเราในปาร์ตี้นะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในกองทัพ แล้วก็ใช้ในการสู้รบนะครับ วันนี้ผมจะขอจบไกด์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันไกด์หน้านะครับ ว่าผมจะมีอะไรมาบอกเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันไกด์หน้าครับ สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements.